สวัสดีค่ะท่านผู้ชมติดตามรายการข่าวประจำวันจาก AEC ที วี กันได้นะคะ
สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่กาแฟเพื่อสุขภาพกาแฟ three in one ไม่มีไขมันให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัศมีเดีย รับให้คำปรึกษาจัดงานทุกรูปแบบ งานคอนเสิร์ต เวทีแสงสีเสียง ดารานักร้องพิธีกรตลกแดนเซอร์ จัดสรรตามงบประมาณ พร้อมโปรโมทงาน ทางโซเชียลมีเดียทางช่อง AECTV Channel สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดโครงการบริการทุกช่วงวัย ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี เสริมกำลังใจ อสม ทัพหน้าดูแลสุขภาพประชาชน ที่ห้องประชุมจินดารัตน์ โรงแรมมีพรสวรรค์แกรนด์โฮเทลแอนด์รีสอร์ท อ.เมืองจังหวัดพิจิตร นายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เปิดโครงการบริการทุกช่วงวัย ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี พร้อมมอบนโยบายการพัฒนาระบบบริหารสุขภาพของกระทรวงสาธารณสุข และบรรยายพิเศษเรื่องการดูแลสุขภาพของประชาชน โดยมีนางสาวธนิยา นัยพินิจ ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร นายแพทย์โอภาส การกวินพงศ์ ปลัดกระทรวงสาธารณสุข นายแพทย์วิศิษฎ์ อภิสิทธิ์วิทยา นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดพิจิตร หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม กว่า หนึ่งพันสองร้อย คนเข้าร่วมงาน พร้อมกันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ได้มอบเครื่องช่วยฟังให้กับผู้ที่บกพร่องทางการได้ยิน ห้าสิบสอง ราย และให้สัมภาษณ์สื่อมวลชน ถึงโครงการบริการทุกช่วงวัย ด้วยความห่วงใยจากกระทรวงสาธารณสุข อสมมั่นคง สาธารณสุขเข้มแข็ง เพื่อคนไทยห่างไกล เอ็น ซี ดี ว่าเป็นการบูรณาการงานด้านการแพทย์ การสาธารณสุข และการทำงานร่วมกับเครือข่ายภาคประชาชนอย่างอสม เข้าด้วยกัน เพื่อให้บริการประชาชนได้อย่างครอบคลุม สอดรับกับความต้องการของประชาชน ด้านการดูแลสุขภาพในทุกมิติ ซึ่งวันนี้ตนเองมีความยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการมาดูแลรักษาสุขภาพ ให้พี่น้องประชาชนชาวพิจิตรด้วย และขณะนี้ช่วงเข้าฤดูฝน สถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า กำลังกลับมาแพร่ระบาดครั้งใหม่ ถึงแม้ว่าอาการของโรคปัจจุบันจะมีความรุนแรงน้อยลง แต่ก็ยังสามารถทำให้เกิดการระบาด และส่งผลต่อสุขภาพประชาชนได้ โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง กลุ่มเปราะบาง ได้แก่กลุ่มเด็กเล็ก หญิงตั้งครรภ์ ผู้สูงอายุ และผู้ที่โรคประจำตัวเป็นต้น สวมหน้ากากอนามัย ล้างมือให้สะอาด เว้นระยะห่าง และหลีกเลี่ยงเข้าไปยังชุมชน หรือพื้นที่แออัด ซึ่งเรายังคงต้องเฝ้าระวัง และปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัด
ในพื้นที่จังหวัดพิจิตร กว่า สองพัน หนึ่งพันสองร้อย คนในวันนี้ได้แก่ช่วยฟังคลินิก ผ่าตัดนิ้วล็อกคลินิกต้อกระจก คลินิก เอ็น ซี ดี คลินิกโรคไต คลินิก งานให้อย่างสมบูรณ์เนี่ย ผมอยากจะอธิบายเพิ่มเติม บัตรทองบัตรทองที่เราใช้เงินในแต่ละปีเนี่ยปีที่แล้วเนี่ย หนึ่งเข้าใจในการนับคาร์บนะครับนับคาร์โบไฮเดรตพลังงานจากคาร์โบไฮเดรตเนี่ย ถ้าเข้าใจ
ทีมข่าว AECTV Channel รายงาน
ขอบคุณที่ติดตามสถานีและกดติดตามจะได้ไม่พลาดรายการดีๆนะคะขอบคุณค่ะ
สนับสนุนรายการโดยบริษัทไอคอนโปรประเทศไทยจำกัด ติดตั้งแอร์บ้าน แอร์โรงงาน ติดตั้งกล้องวงจรปิดทุกชนิด ติดต่อสอบถามได้ที่ เลขที่ ยี่สิบทับหนึ่ง ซอย สิบเจ็ด ถนนท้ายบ้านตำบลปากน้ำ อำเภอเมือง จังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก เจ็ด หก แปด สี่ ห้า เก้า ห้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ สอง สอง สนับสนุนโดยกาแฟฟาทีคอฟฟี่ กาแฟเพื่อสุขภาพ กาแฟ three in one ไม่มีไขมัน ให้กลิ่นกาแฟแท้ ทัชมีเดีย บริการรับจัดคอนเสิร์ต รับถ่ายหนังละคร โฆษณา มิวสิก รับถ่ายรายการถ่ายทอดสดทุกแพลตฟอร์ม และโปรโมทธุรกิจทางโซเชียลมีเดีย ทางช่อง AECTV Channel ประสบการณ์หลายปี สนใจติดต่อฝ่ายการตลาด หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เก้า แปด แปด เก้า สอง หก ห้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม สี่ หก ศูนย์ สี่ หก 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 บริหารงานทัศน์พระสมุทรและทีมงาน